อิสราเอลเนี่ยการเข้าไปโจมตีอิหร่านตรงๆเนี่ยเสียหายหนักนะ วิธีทางเดียวเนี่ยที่จะขยายอิสราเอลออกไปได้เนี่ยโดยกำจัดผู้ต่อต้านเนี่ยไม่ว่าชาวปาเลสไตน์ก็ดีในฉนวนกาซาหรือเลบานอนเฮชบอลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนหรือฮามาสที่อยู่ในกาซาก็ดีเนี่ยมันจะต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้ก่อนก็คือกำจัดอิหร่าน วิธีการกำจัดอิหร่านให้ได้เนี่ยมันก็ไม่ง่าย เพราะอิหร่านพรมแดนไม่ได้ติดกัน สอง อิหร่านเป็นประเทศใหญ่ แล้วอิหร่านรู้มาตั้งนานแล้วว่าวันหนึ่งสงครามอาจจะต้องเกิด อิหร่านก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนะฮะ เป็นพี่ใหญ่ของฝ่ายชีอะห์ อิหร่านก็สนับสนุนส่งเสริมการผลิตอาวุธ ขีปนาวุธ มีเทคโนโลยีทางทหารต่างๆ มีขีปนาวุธมากมายมหาศาลที่สามารถรบกับอิสราเอลได้แบบสบายๆ แต่อย่าลืมนะฮะ อเมริกาทุกยุคทุกสมัย